สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูกวักมรกตที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ อันนี้ใบยังอ่อนอยู่เลยทุกคน แบบนี้เราตัดชำยังไม่ได้นะคะ รออีก ให้เขากัดสีแบบเข้มๆก่อนนะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะ ก็ไม่รู้เราเสียบอะไรลงไปบ้างอะทุกคน ใบนี้นะคะเป็น ขาไก่นะ เขาใบใหญ่เราก็เลยตัดออกมา แยกชำนะทุกคน ประมาณว่า ในกระถางนั้นเขา